ครั้งที่มีปัญหาแอมเข้ามาช่วยทุกครั้ง แม่ขอบคุณจริงๆ
ยามทุกข์ยากจะรู้ว่าใครอยู่ข้างเรา อย่างกรณีของแอนนาวรินทร ล่าสุดเจ้าตัวก็ส่งแชทบอกเพื่อนว่าไม่ต้องประกันตัวแล้ว อยู่ข้างนอกทั้งกดดันและทรมาน ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่อใคร ขออยู่ในนี้ดีกว่า แต่ฝั่งเพื่อนของแอนนาก็ไม่ได้นิ่งเฉย เดินหน้าหาทางช่วยเธออย่างเต็มที่ทั้งกำลังใจทั้งเงินทำให้รู้เลยว่าเพื่อนแท้ถึงจะมีน้อยแต่ก็มีค่ามากๆ ครั้งนี้แอนนาคงเหนื่อยมากแล้วจริงๆจากการทำกล่องสุ่มทิพย์จนมีผู้เสียหายกว่า 119 คน คิดเป็นความเสียหายกว่า 111 ล้านบาทนั้น พร้อมบอกอีกด้วยว่าใครที่ติดเงินแอนนาไว้ให้เอามาคืน ช่วยแบ่งเบาภาระด้วย เพราะตอนที่แอนนาอยู่ในจุดสูงสุดมีแต่คนเข้าหาแต่วันที่ไม่มีกลับไร้คนมาเยี่ยม โดยชาวเน็ตก็ได้คอมเมนต์ว่าสงสารแอนนาแต่ก็รู้สึกสงสารผู้เสียหายเช่นกันค่ะ